สวัสดีค่
สวัสดีครับ
เจ็ดนี้แล้วคงจะเป็นโค้งสุดท้ายแล้ว
ะ
ครับ
วันนี้
ครับก็วันนี้ก็เดินทางมาหาปู่เนาะ
เหลืออีกสี่ห้าวันก็ถึงแล้ว
ครับ วันนี้ก็วันที่เก้าโอ้
วันที่สิบไม่ใช่เนี่ย
เก้าเก้านะครับปู่เนี่ย
เก้านี่
เก้าเก้า
ลืมไปแล้ว
ครับวันที่เก้า
เก้าอ๋อ วันนี้วันพฤหัส
ครับพฤหัสใกล้แล้ว
ค่ะ
อีกแค่ไม่กี่วันแนวเลขก็จะออกแล้วเนาะ
อีกอาทิตย์หนึ่งอีกอาทิตย์หนึ่งเพราะว่า
อาทิตย์หนึ่งเพราะ
ครับ
มันมัน
ว่าออก 17 เนาะ
ออกสิบเจ็ด
ออกสิบเจ็ดมันเลยเลื่อนไปวันหนึ่งอืม
ค่ะ
ครับ ก็มาตามแนวทางของปู่เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมเนาะท่านผู้ชมก็ยังรอกันเยอะนะครับ งวดก่อนปู่ก็เข้าไปเลขความฝันนะครับ ฝันว่าอืมไม่ใช่ปู่ฝัน
อืม
เป็นคนเป็นคนที่มาเช่าบ้านฝัน
คน ใช่
ครับ ฝันว่ามีคนเอาเงินแบงค์พันกับแบงค์ห้าสิบมาให้
อืม
ก็เลยตีเป็นเลขหนึ่งห้าศูนย์ถ้าเกิดท่านผู้ชมไปตัดซื้อก็จะได้โชคได้ลาภเนาะปู่เนาะ
ได้
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าแนวทางความฝันของปู่นะได้ปล่อยมาแล้วตั้งแต่ต่องวดนะครับ ชุดต่องวดก็มีต่องวดให้กับท่านผู้ชมแล้ว แต่ว่ารอบนี้มาตามเป็นสูตรคำนวณเนาะปู่เนาะ
ค่ะ
คำนวณ
ครับ
เดินดีอยู่เดะค่ะ มื้อ งวดนั้นก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะ
เออ ใช่ เป็นเครื่องคิดเลขใช่ไหมครับปู่
เครื่องคิดเลขด้วยแล้วก็มีคำนวณอยู่สองตัว
อ๋อครับ
วันนี้ให้ไปแค่สี่ตัวนั่นแหละ
ครับอืมปู่เอามาผสมผสานกันใช่ไหมครับ หรือว่ายังไง
ใช่
อ๋อครับ
ไม่สลับกันถ้า ถ้าซื้อก็ต้องซื้อบอลอด้วยพากันพลาดไง
ครับต้องกันไว้บนล่างเนาะปู่เนาะ
ยังไงปู่ก็ให้กลับนั่นแหละ เพราะ
ครับ
ถ้าเขียนกลับไปด้วยมันจะเยอะไปก็ ก็แล้วแต่ใจชอบตรงๆหรือเปล่า แต่ในนี่คำนวณว่าตรงๆนะ
ครับ
เพราะวันนี้ปู่คำนวณหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย
ครับ ก็คือตามสูตรมันตรงๆ
ใช่
แต่ว่าจริงๆมันตามตามคนที่เขาลงทุนเขาจะต้องอันนี้เนาะปู่เนาะเขาจะต้องกันนะครับ
ก็ต้องต้องกัน
ต้องการบนล่างอยู่แล้ว คนที่เขาเป็นนักเล่นจริง
อ่า
ๆ นะครับ เพราะว่าของมันไม่มีรากนะครับ
ใช่
จริงๆนะบางทีแบบมั่นใจว่ามันจะออกตรงๆ มันก็ยังออกตัวกลับอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
ใช่
แล้วถ้าไม่ซื้อตัวกลับก็จะเสียดายนะครับท่านผู้ชม
ปู่ก็มีหลักฐานว่าหลักสิบมีกี่ตัว
ครับ
วันนี้หลักสิบปู่มีสี่กับสอง
หลัก 10 4 กับ
อ่า
2
ครับ
เนาะค่ะ
อ่า หลักหน่วยสามกับศูนย์กับหนึ่งมีสามตัว
อ๋อครับ
หลักหน่วย แล้วหลักร้อยอีก มีห้ามีเก้ามีสาม
อ๋อ ครับครับปู่
คำนวณคำนวณสามตัวนี้
ครับปู่
แต่เราแต่ว่าไม่ได้จับในไอ้ที่คำนวณใส่เลยเรื่องมัน
ครับ
แล้วคำนวณอีกชุดหนึ่งถ้ามันมีท้ายหนึ่งเราก็เอาตัวไหนมีท้ายหนึ่งแล้วมีท้ายสองตัวไหน มีท้ายศูนย์ตัวไหน มันจะอยู่ในนี้ไง
อ๋อครับปู่
หลักหลักสิบก็มีสี่กับสอง
สี่กับสอง
ถ้าเกิดมันมาสี่สี่สองก็ ก็ถือว่ามันมาพร้อมกันมาด้วยกัน
อืมครับอืมก็งวดนี้เลขออกวันวันศุกร์
วันศุกร์
วันศุกร์วันศุกร์ปกติเคยเคยเห็นมันออกเลขหามกับเลขเบิ้ลหรือเปล่า
อันนี้ไม่มีที่ดูทำเลย
ครับ
เพราะว่าเขียนแล้วก็ แค่หมดก็ซื้อใหม่
ครับ
หมดสมุดก็ซื้อมาใหม่ แล้วก็เก็บอันเก่าไว้ไม่ได้ดูก็เอาใหม่เรื่อยไป
อ๋อครับ
เพราะสูตรมันมาใหม่เรื่อยเราก็เขียนใหม่
ครับ
เลขก็ออกไม่ซ้ำกัน
ครับอืมก็คือเลขออกไม่ซ้ำอยู่แล้วนะปู่เนาะ
ใช่
ถึงเราจะไปดูสถิติมันก็แล้วแต่
มันมันไม่ได้
ครับ
มันลืมไปแล้ว มันเป็นของเก่าแล้วเหมือนกันเราฝันนั่นแหละ
ครับ ครับ
งวดก่อนเราฝันแบบนี้มันออกอะไร เรายังจำไม่ได้เลย
ครับ
มันมันจะย้อนไปไม่ได้
ค่ะ
มีแต่ฝันแบบใหม่เรื่อยไป แต่ว่าฝันจำได้เจ้าของก็มั่นใจว่า ใช่
ครับ
จะมาไหมก็ก็รอกัน
ครับรอดูเนาะครับแต่ว่าสูตรสูตรก็ยังคงเป็นสูตรเดิมแล้วก็มีการกดเครื่องคิดเลขด้วยซื้อเครื่องคิดเลข
รอดู มีเครื่องคิดเลข
ก็คือมันก็ยังเดินดีอยู่
เดินดีอยู่
ของของ
แต่ว่าเรายังเรียนไม่จบ
ครับ
เข้าทุกงวด แต่มาตัวหนึ่งเลยหา หา หาสูตรมาเทียบเอามาใส่
ครับ ครับแต่ว่าเรางวดก่อนเราไม่ได้เอาลงนะปู่เนาะ
เมื่อก่อนเราว่ามันไม่เข้าก็เลยปล่อยวางไม่ไปแตะเลย
ค่ะ
พอมันออกมาเราไปดูเอามันเข้า
ครับเจ๊แกก็ได้อยู่
ได้โทรไปหาแกว่าได้ไหมเอาได้ทำไมเจ๊เครื่องคิดเลขไง ไม่ดูนี่ผมไม่ได้ดู มันไม่เข้า เอ้า
ครับ
ทำไมว่างั้นล่ะ เข้าเลยกูเอาไอ้เจ๊เอาศูนย์ไปแทรกเลยได้
อ๋อครับ
สองร้อย สองร้อยยังขาดทุนหน่อย <laughs> ไม่ธรรมดา
สองร้อยยังขาดทุน
สองร้อยยังขาดทุนถ้าได้ตัวหนึ่งห้าร้อยอย่างเออใครแน่ว่าแค่ว่า
อืมครับ ครับ
ยอมยอมว่าคนเนี่ย
อืม ก็คืออันงวดก่อนนี่ทางช่องนี่ดูแต่สูตรต่อชีพนะปู่เนาะ
ใช่
ครับเราไม่ได้ดูทางเครื่องคิดเลขนะครับ
ก็ก็ลองดูแต่ว่าแต่ละงวด เราจะคำนวณออกมามัน มันก็มีแนวทางนั่นแหละ สูตรนี้ก็เครื่องคิดเลขก็ได้ตลอดชีพเหมือนกัน
ครับ
แต่มันมาตัวเดียวแล้วหาตัวอื่นมาใส่
ครับ
ถ้าจับถูกก็คือได้
อ๋อครับอันนี้หมายถึงสามตัวใช่ไหมครับปู่
หมายถึงเอาแค่สองตัวก่อน
อ๋อสองตัวก่อนแต่แต่เจ๊นั่นแกได้มาสองตัวแต่แกไปจับศูนย์มาใส่เลยได้สามตัว
ใช่ มันมันขึ้นสองเก้าเลยงวดที่แล้ว
อ๋อขึ้นสองเก้าจับศูนย์มาใส่ก็เลยได้สามตัว
แกว่าเอาศูนย์ไปแทรกแกว่างั้น
เอาศูนย์ไปแทรกอืมให้มันได้ตรงอย่างนี้ใช่ไหมครับปู่
ก็ไม่รู้บังเอิญก็ไม่รู้
ครับ
ก็เนี่ยที่ว่ากูจะจะหาหลักสิบมาใส่นั่นแหละ
อ๋อครับ
หลักสิบมาใส่
ก็เลยงวดนี้ปู่ก็เลยได้มาทั้งทั้งสูตรตลอดชีพสูตรตารางแล้วก็สูตรเครื่องคิดเลข
ใช่
ของปู่เลยนะก็ลงให้มีสี่ตัวทั้งหมดนะครับท่านผู้ชม เลขสวยอยู่นะงวดนี้นะของปู่นะความฝัน
ค่ะ
มันมันจะมีที่ติดสี่นั่นแหละเครื่องคิดเลข
ติดสี่
อ่า
เครื่องคิดเลขนี่ 41 ใช่ไหมคะ?
กดนะเดี๋ยวเขียนไว้ไหนใช่ใช่เครื่องคิดเลขกดได้หนึ่งสี่
อ๋อหนึ่งสี่
อ่าสามตัวนะ
ครับ
ค่ะ
แต่สองตัวกดได้เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
อืม
อ่า
ครับแล้ว
แต่สองสองตัวนี่ บางทีมาทั้งคู่เลย
อ๋อครับปู่
อ่าแต่ตัวนี้เนี่ยอะไรจะมาแทรกก็ไม่รู้ไอ้หนึ่งสี่นี่
ครับ
แต่มันมีสี่อยู่สองตัว ที่เห็นอยู่
ค่ะ
อ๋อครับครับปู่
ถ้าว่าเบิ้ลมันก็มาด้วยกันแต่ก็ก็ก็ตัดออกกลัวกลัวไม่มา
ครับ
ถ้าเราเล่นตัวเดียวเราก็เล่นหนึ่งมันจะมา
ตัวเดียวก็ หนึ่ง
อ่า
อ๋อครับ
ก็เลยมันหนึ่งมันมีติดคู่กันกับสี่
ครับ
ว่ามาด้วยกันก็เลยใส่เลย
ก็เลยเป็นเป็นสี่หนึ่งหนึ่งสี่
ไม่ต้องคิดมากว่าพอไปพอเราไปเทียบ ในสูตรดิสูตรยี่ห้าตัวมันมีหลักหนึ่งมีอะไรบ้าง เราก็จับมาใส่
ครับ
ไม่ไม่ใช่ว่าทำลอยๆ ก็มีมีสูตรอยู่ นี่ไงสูตรยี่ห้าตัวหลักหนึ่งติดอะไรบ้าง มีหมดเลยนี่
อ๋อ ครับปู่
ค่ะ
แต่ว่าสามหนึ่งยังไม่เอาแค่นั้นเองตัดออก
อ๋อ ครับ ครับ
ยังมาวงไว้แค่ แต่ห้าหนึ่งยังไม่เอาเลย
ครับ
ออกไปแล้ว
ออกไปแล้วเนาะปู่เนาะ
เนี่ยสองหนึ่งจำใจต้องใส่ เพราะว่ากลัวมาอีกมันนานแล้ว
ครับ
ค่ะ
กลัวมาอีก
ไม่แน่นะครับผมเนาะสองหนึ่ง
ก็ไม่แน่
อืม ปู่ก็เลยเอา เอาตัวไหนบ้างคะปู่ ที่ว่าตัดตัวที่ไม่ ตัดออกแล้วอะค่ะ
ก็เอาสี่หนึ่งเก้าหนึ่งสองหนึ่ง
ค่ะ
เจ็ดหนึ่งมาเป็นของแถมว่ากลัวมันมาอีก เพราะกดได้เจ็ดหนึ่งเลขสองตัวนะ
ค่ะ
ครับ แล้วในในบรรดาเลขสี่ตัวที่ปู่กดออกมาเนี่ยมันตรงกันกับสูตรคำนวณตลอดชีพไหมครับปู่มีมีตรงไหมครับ
มีแต่ว่าสูตรคำนวณตลอดชีพอยู่ข้างฝามันจะกลับเป็นตัวกลับ
อ๋อเป็นตัวกลับ
อืมตัวกลับ
นะจะออกเป็นตัวกลับ
เป็นตัวกลับ แต่ว่า
ในนั้นมันส่วนใหญ่เป็นตัวกลับเลย
ครับ
ก็เลยเราเราไม่ต้องกลับครั้งนี้เราตรงๆเลย
อ๋อ ครับปู่ก็ก็ถือว่านี่เนาะมันตรงกัน
วันนี้
ค่ะ
ก็มีความมั่นใจ
มันตรงกันแต่ว่ากลับหรือไม่กลับก็ก็เรากลับเอง
ครับ ในสูตรไม่กลับ แต่ว่าสูตรตารางตลอดชีพมันเป็นตัวกลับ
ใช่
ค่ะ กลับไว้นำก็ดีเนาะค่ะเนาะ
เออ
เนี่ยมันมันมันมีสองสูตรสูตร
ครับ
แต่ว่าสูตรยี่ห้าตัวนี่ไม่ต้องกลับเลยก็ท้ายหนึ่งก็คือท้ายหนึ่ง
อ๋อ ครับ
มันมันมาตรงกับเลขคำนวณที่ผู้บอกคำนวณ หลักหน่วยได้สามตัว ก็มี มีสามมีศูนย์มีหนึ่ง
ครับ
ก็เลยเอาท้ายหนึ่งไว้เลย
อ๋อครับ
สังเกตดูว่าท้ายหนึ่งของหลักสองตัวหลักเลขล่างมันมาสามงวดแล้วไง
อ๋อครับ
ก็มีหกหนึ่งมีสองหนึ่งมีห้าหนึ่งใช่ไหม
ครับ
ไม่ไปไหนเลย
ครับปู่
ถ้าเกิดมางวดนี้ก็เป็นงวดที่สี่ติดอีก
หนึ่ง หนึ่งแล้วหนึ่งอีกเนาะ
หนึ่งไม่ไปไหนเลยยังอยู่คือเก่านี่แหละทำให้สูตรคำนวณแต่ละอาจารย์เป๊ะไปเป๊ะเลยว่า
ครับ ครับ
บางคนก็นู่น ยาวไปไกล ไม่ไม่ได้ไปไหนเลย อยู่คงคงที่เรื่องหนึ่ง
ตอนแรกไป
ไปเพิ่มแต่หลักสิบ
ครับ ตอนแรกไปออกอยู่บนเนาะ <laughs> ออกตัวเดิมๆนี่ก็เปลี่ยนมาออกอยู่ล่างทีนี้
เอออยู่อยู่เนี่ยวนเวียนอยู่เนี่ย
ครับ สังเกตออกแต่เลขตัวเดิมๆนะครับ รัฐบาลชุดนี้
เมื่อก่อนปู่ทำสามตัวนี่ เอาบวกสองทั้งสามตัวเลย มาอยู่สองงวดพองวดที่สามปิ้ว <laughs> ไม่มาทำง่ายๆ มันจะมีบวก แต่มันจะบวกทั้งสามตัวหรือเปล่าแค่นั้น
ครับ
มันจะมีลบอีกตัวหนึ่งแหละ
อื
วิธีทำ
ม ครับ
วันนี้ปู่ก็ให้เพิ่มเป็นสูตรคำนวณเนาะค่ะเนาะ
ครับ
มีเก้าหนึ่งสี่หนึ่งสองหนึ่งแล้วก็เจ็ดหนึ่งเนาะค่ะ
ใช่
ครับ
อ๋อเป็นหลักหนึ่งเบิดเลยเนาะค่ะ
ท้ายหนึ่งท้ายหนึ่ง
ค่ะ
ครับ แต่ว่าที่ความฝันของปู่เนาะ ปู่ปู่อันนี้ปู่เป็นคนฝันเองใช่ไหมครับ ที่ฝันแต่ต่องวด
ใช่ฝันเองจำจำได้จน
ตอนนี้ยังจำได้อยู่ไหมครับผม
ยังจำได้ <laughs> ไม่ลืม
อืมในลักษณะของความในลักษณะความฝันนี่ปู่ฝันแบบไหนครับปู่
ฝันว่ามีคนแก่ผู้หญิงอะ
ค่ะ
มาเอียงแก้มให้หอม
อ๋อครับครับ
ก็ยัง ถ้าคิดลึกกว่านั้น มันจะมีสองมีหนึ่ง
ครับ
อืม
เพราะว่ายืนสองคน
อืม
ค่ะ
ครับ
ก็คนแก่ทั้งคู่เนาะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าตีได้อย่างหนึ่งก็ใช่ ถ้าออกมา <laughs> แล้วก็ตีอย่างหนึ่งว่า เรายืน เรายืนทั้งคู่เลย ก็ตีว่า เป็นไม่ได้ตีเก้าเก้านะ
ครับ
จะตีเป็นหนึ่ง
อ๋อ ครับ ยืน
คือถ้าไม่มาสองก็มาหนึ่งก็เลย มีเก้าหนึ่งตัวหนึ่งเลย
อืมครับปู่เนาะ
ค่ะ แล้วซึ่งตรงกับสูตรคำนวณด้วยเนาะค่ะ
ใช่
ครับ
แต่ว่าที่วันนั้นปู่ตีให้ จะเป็นตีเป็นตัวไหนนะคะปู่
อ๋อวันนั้นทั้งตีสองตัวตีห้าสี่ก็เจ็ดสี่
อ๋อค่ะ
เพราะว่านามนามผู้หญิงเป็นสี่แล้ว
ครับ
ค่ะ
ว่าเราวันนั้นเราตีมือมือเป็นห้ามือเป็นห้ามือจับก็เป็นเจ็ดก็เลยตีทั้งเจ็ดทั้งห้าเอามาใส่ก็เลขสี่สี่เป็นหลัก
ค่ะ
ครับ
ก็ตีได้แค่นั้น
อืม ครับ ครับ
3 ตัวนี้ปู่ตีเป็น 769 869 ใช่ไหมคะวันนั้น?
ใช่ใช่
ครับ ครับปู่ ก็คือ
เพราะว่าตีตามอายุเอาอายุเป็นเกณฑ์เพราะอายุของปู่นี่หลักหลักเจ็ด
ครับ
ของผู้หญิงเป็นหลักแปดแล้วคำนวณว่าแปดแต่ไม่ไม่เคยไปเจอแกนานแล้ว ถ้า
อ๋อ ครับ
ถ้าอายุขึ้นกว่านั้นก็คงจะเป็นเก้า
ครับปู่
ถ้าเก้าที่ว่ากลับเอา
ครับ
หกเก้าเก้าหกนี่แหละ
ครับ 6996 นะครับปู่เนาะ
ใช่
ครับ ก็คือปู่แค่ฝันแค่รอบเดียว
ลำแล้วไม่มีเลย
หลังจากนั้นไม่ได้ฝันอีกเลยใช่ไหมครับปู่
ไม่มีไม่มี
อืม นานๆปู่จะฝันทีเนาะ
ใช่
ครับ แล้วทีนี้ผม เมื่อคืนนี่ปู่ผมผมฝันว่ามีคนเอาเงินแบงค์พันมาให้เนาะ แบงค์พันก็เยอะแบงค์ร้อยก็เยอะนะครับปู่แต่แต่ผมนับแบงค์ร้อยได้แค่สี่ใบ แต่แบงค์พันไม่ทันได้นับตื่นก่อน อย่างนี้มันเป็นเรื่องดีไหมครับปู่เอาเงินมาให้แบงค์พันแล้วก็แบงค์ร้อยเต็มมือเลย
คือสิ
มันมีสี่อยู่แล้วเหรอ
แต่นับแต่แบงค์ร้อยนับแต่แบงค์ร้อยเสร็จก็ตื่นก่อนแบงค์พันไม่ทันได้นับ
อ่า
อืม ค่ะ คือว่าสิ
มันจะ มันจะติดหนึ่ง
อืม
1 บ่ค่ะ
ติดหนึ่ง
นับก็เป็น 1 เนาะ
เออ
ครับ
แบ่งร้อยอีกร้อยก็เป็นหนึ่งร้อยแหละ
อืม
ค่ะ
แบงค์พันไม่ได้นับเนาะ
หรือบ่สิมีโชคมีลาภบ่ค่ะปู่ ฝันลักษณะนี้
อืม
ก็มันแล้วแต่คนบางคนก็ฝันได้เงิน เสียเงินก็มี
ครับ
ค่ะ
ฝันได้เงินเสียเงินก็มี
เออฝันร้องไห้ ได้ได้หัวก็มี
ค่ะ
ครับ
ฝันได้หัว ได้น้ำตาไหลก็มี มันมันกลับกันก็มี
ค่ะ
ครับ
มันแล้วแต่คนมันไม่เหมือนกันแต่ว่า ต่างคนต่างฝัน มันก็ยาก แต่ว่าถ้าเคยฝันอย่างนี้จำได้มาอย่างนั้นนั้นแต่ว่าถ้าไม่เคยฝันก็ฝันแปลกๆว่างั้นไม่เคยได้นับเงินไม่เขาเอาเงินมาให้ยังนับไม่เสร็จเลยตื่นแล้วอย่างนี้
ครับ ครับ
ก็ก็ได้แค่นั้นแหละ ได้แค่แค่นับมันแหละ แต่ที่เหลือไม่ใช่
ครับ ครับ
ไม่ต้องนับ
แล้ว คันจั่งหนึ่งก็สิมีโชคลาภ แต่ว่าได้น้อยน้อยจั่งซี้แม่นบ่ค่ะ
ก็ถ้าจะแน่จริงก็ดูไปดูทำนายฝัน
ค่ะ
ให้มันคลายเครียดให้มันหายสงสัยไป แต่ปู่ก็ไม่เคยฝันเหมือนกัน
ครับ ปกตินอนก็ไม่เคยฝัน
ที่ฝันมานี่ก็ยังไม่เคยไปดูเลย
ครับ
ทำนายฝัน มัน
ค่ะ
มันมันลืมไปเลย ไม่นึกเห็น
ครับ เนาะ ปกตินอนตรงนอนที่นอนตรงนั้นก็ไม่เคยฝันสักที แปลกอยู่นะครับ
ฝันได้เงิน
ครับ
บางคนก็ว่าดีบางคนก็ไม่ดี
ครับ ในในบรรดาเลขสูตรของปู่สี่ตัวนี่มีมีตัวเด่นสุดไหมครับปู่
ตัวเด่น
ตัวที่ปู่คำนวณได้เด่นที่สุด
ที่ที่ปู่คำนวณปู่ได้ชอบเก้าหนึ่ง
ชอบเก้าหนึ่ง
ใช่
เก้าหนึ่ง เจ็ดหกเก้าเลขความฝันปู่กับแปดหกเก้านี่ปู่ชอบตัวไหนครับ ตัวที่ชอบที่สุด
อืมชอบทั้งสองเลยมันมันเลขตัวเดียว
แต่เด่น คำว่าเลขตัวเดียวนะปู่เนาะ
แค่เราเปลี่ยนแค่หลักร้อยเอง
เปลี่ยนแค่หลักร้อยนะครับ
อืมก็เลขตัวเดียวนั่นแหละ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่ามันไม่ได้เปลี่ยนสองตัวเลย
ครับ ตัวถ้าถ้าหลักร้อยแม่นเนี่ยก็มีเปอร์เซ็นต์ถูกสามตัวเหมือนกันนะ
ใช่
ค่ะ
เลขสามตัวนี่ ถ้าถ้าซื้อสองตัวก็ผิดหวังเปิดมาตั้งมาตั้งหมด มันไม่ได้เต็งไม่ได้โตดมันก็เสียเนาะเสียดายเนาะ
ครับ ครับ
เคยเคยปู่เคยทำแล้ว
ครับ
เสียดาย เอาใส่แล้วเอาออก ก็ไม่มา
อ๋อครับ
นี่มันเป็นอย่างนี้มันอาถรรพ์อย่างนั้นเราจะไม่ได้ไง
ครับ พอเรามันออกมาแล้วก็เสียดายอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เพราะ ใส่ไว้แล้วยังถอดทิ้ง
ครับ
เหมือนงวดที่แล้วเหมือนกัน เขียนไว้ตัวสองร้อยมาเขียนใหม่
ครับ
อืมค่ะ
ดูว่ายังยังไม่ได้ แทนจะได้ ไม่ได้
ครับ
ได้แค่นั้นเอง
มันเป็นที่ดวงเราหรือเปล่าครับผม
ก็นั่นแหละ อยู่ที่ดวงใจเรา มันไปเปลี่ยนมันไปนึกพะวงไงไม่รู้
ครับ นี่แหละเหตุผลว่าทำไมถึงซื้อไม่ถูกนี่นะปู่เนาะ
ว่าปู่ซื้อแต่ปู่ซื้อขาหนึ่งห้าสิบบาท ก็ได้ห้าสิบบาท แต่ปู่ซื้อสองขามันได้มันได้ร้อยหนึ่งไง
อ๋อ ครับปู่
อ่าเรื่องมัน
ครับ
ทีนี้ไปลงไว้ตัวละร้อยมันก็ต้องได้สองร้อยไง
ครับ
เสร็จแล้วพอออกมาไอ้ตัวละร้อยไปไปเปลี่ยน ไปเปลี่ยนใหม่ไป ไปเขียนแผ่นใหม่ ก็เลย ก็เลยเป็นบทเรียน
ครับ
ค่ะ
ส่วนงวดนี้ของของเจ๊แกแกกดได้เลขหรือยังครับปู่
เหมือนกัน เครื่องคิดเลขไม่ต้องถามเลย
อืมมันมันตัวเลขมันจะออกมาเหมือนกันเลย
อ่า
มันได้ได้ตัวไหนคะปู่
อ๋อครับ
คิดเลข
เครื่องคิดเลขกดสามตัวได้หนึ่งสี่สี่
อืมครับ
อ๋อ
ปู่ก็เลยจับออกมาให้
สอง
C หนึ่งหนึ่งสี่
ใช่
ค่ะ
ใช่
ซึ่งตรงกับตารางตลอดชีพ
ลงกัน
ครับ ก็คือว่าคิดว่าที่ถ้าเจ๊แกกดมานี่ก็ไม่ไม่น่าจะหนีจากสี่ตัวนี้ใช่ไหมครับปู่
ไม่น่าไม่น่า
ครับ ไม่น่าจะหนีเนาะเพราะว่า
ใช่
มันเป็น
มันอันเดียวกัน
คล้ายๆกัน ครับ อันเดียวกัน วิธีกดเหมือนกันนะครับ
นี่ ที่ที่ปูเอาออกปูลงไว้นี่
อ๋อครับ
นี่ห้าหนึ่งไม่ไม่ต้องกลับ
อืมค่ะ
ครับ
ทีนี้มาเขียนใหม่
ปู่ ปู่ก็เลยมาเขียนใหม่
มาเขียนใหม่ห้าหนึ่งเขียนใหม่ห้าหนึ่งเอาเราซื้อสองขามันจะเปลือง คิดว่านะในใจนะ
ค่ะ
ครับ
ก็เลยมาลดออก เอาเอาเลขศูนย์ออกตัวหนึ่ง
เสียดายเนาะค่ะเนาะ
เฮ้ยเวลาจะไม่ได้วะจะได้แทน
ครับ คือกันนี่แหละครับ ส่วนใหญ่ที่ลงทุนกันแล้วก็ขาดทุนเนาะ
ใช่แต่ มันได้ค่าขนมก็ยังดีกว่า
ครับ
ได้นิดหน่อย
ครับ
ก็ปู่ก็ตั้งใจว่าปีใหม่ยังไงจะได้ฉลอง ก็สมใจว่าได้แต่นี้ได้หน่อยยังดีดี
ครับ ครับ
ปู่รู้ใจเจ้าที่ว่า เจ้าที่ให้แล้วต้องหาให้ได้ เอาให้ได้
อื
อืม ค่ะ
ครับครับ
ถูกน้อยถูกมากก็ต้องให้ถูกเพราะตั้งใจว่าจะซื้อ
ครับ
ก็เลยสมใจแล้ว
ครับครับปู่ครับสำหรับเลขความฝันงวดนี้ถ้าถ้าปู่ฝันแล้วเราเราก็ไม่ต้องเอาความฝันของคนอื่นใช่ไหมครับปู่
อืมไม่เอา
เอาแต่ของปู่ดีกว่าเนาะ
ใช่
เพราะว่าบ้านหลังนั้นก็ คนเช่าล่าสุดนี้ ก็คือเขากลับบ้านแล้วใช่ไหมคะ
กลับบ้านแล้ว
ก็เลยไม่
เสียดาย
ยังไม่มีคนมาอยู่ใช่ไหมคะ?
ยังว่างอยู่เลยตอนนี้
มันมันมันเหมือนเป็นภูมิที่ปู่มันเป็นที่ของปู่เนาะเป็นภูมิของปู่นะครับ
ใช่ผมเชื่อได้เลยว่าแม่นจริง
ครับ
ค่ะ
ๆ ขนาดไม่เป็นตัวเลขยังตีได้
แม่นอยู่
ขนาดให้เป็นเป็นเงินเป็นทอง
ครับ
งวดก่อนนวดอ่ะ ถ้าออกตัวนั้น มันมีหมายเลขรถเก๋งที่เขามาเช่า มันมีห้าสองศูนย์เก้า
ครับ
วันวันนั้นเราซื้อสองห้าศูนย์กับสองศูนย์เก้ามันไม่มาไง มางวดหลังมา
มันมางวดนี้ 3 ตัวเลย
เต็มเต็ม
ทะ เป็นทะเบียนรถผู้เช่าใช่ไหมคะ?
ใช่ทะเบียนรถผู้เช่า
อืม
แกมาชี้อย่างนี้เลย ชี้ป้ายหลัง ป้ายทะเบียนเลย
ค่ะ
อ๋อครับปู่ศิลาใช่ไหมครับปู่
เราก็ ใช่ คนเจ้าของรถบอกปูเมื่อคืนปูมาเอ้ยมีคนแก่มาชี้ทะเบียนรถผม
ครับ
ก็เลยซื้อมันไม่ออก มันมางวดนี้สามตัวเลย
อ๋อ มันมาออกย้อนหลังใช่ไหมครับปู่
ย้อนหลัง ก็เลยว่า ใช่
ครับก็ไม่แน่นะครับปู่หลังจากที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแล้วท่านอาจจะมาบอกปู่ตรงนี้ก็ได้เนาะ
ใช่ใช่
ครับแล้วแล้วแต่ท่านจะมาเนรมิตให้เห็น
ฝัน ฝันแม่น
ครับ
ก็ก็ได้ เพราะว่า
ครับถ้าตีเป็นก็ยิ่งแม่นเลยใช่ไหมครับปู่
ถ้าตีเป็นก็ได้
ครับยังไงก็รอดูเนาะเผื่อยังไงท่านมาบอกจะๆอีกยังไงอย่างนี้เนาะปู่เนาะ
นี่แหละ รอตั้งองค์ตั้งศาลให้ก็ก็คงจะดีขึ้น เพราะว่า
อ๋อครับ
ได้บ้านหลังใหม่คงจะสบายใจนั่นแหละ
ครับ ครับครับแล้วแล้วปู่ปู่ท่านนี่เคยเคยมาเข้าฝันบอกปู่ไหมครับว่าอยากได้บ้านอะไรอย่างนี้เคยมีไหมครับปู่
อืมไม่มี
อ๋อที่ปู่อยากจะทำก็คือตั้งใจจะทำให้ท่าน
ตั้งใจเฉยๆตั้งใจไม่ได้ไปสาบงสาบานไม่ได้ไป
อ๋อ ไม่ได้ไปบนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับปู่
บนอะไรไม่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 บน
ครับครับก็คือทำด้วยความตั้งใจ
คือทำทำแบบว่าเรา เราจะให้ก่อน
ครับ
ไอ้ที่ไปขอนั่นมันก็ไปรบกวน
ครับเหมือนไปขอเนาะ
<laughs> มันไปขอ
ขอโดยไม่ที่ไม่มีอะไรตอบแทน
ใช่ไม่ตอบแทนไปขอว่า
นะครับ
ให้ก่อนอย่างนั้นอย่างนี้บนไปถ้างั้นไม่เอา
ครับ
ถ้าจะให้ต้องไปให้ก่อน
ครับ
มันไปพูดเรื่องไอ้คนรวยนั่นแหละ
ครับ
ชาวบ้านก็ว่าเท่าแก่โน่นเท่าแก่นี่ขี้เหนียวขี้ตนีขี้เหนียว ว่าเขาเขารวยขี้เหนียว
ครับ
ปู่ก็เลยกลับมองอีกมุมหนึ่งว่า เราไม่เคยให้ของเขาอย่าไปพูด
อ๋ ครับ
เราต้องให้เขาก่อน
ครับ
พอเราแกงปลาไป ถ้าแกงไก่ไม่มานั่นแหละขี้เหนียว
ครับ
ไม่แบ่งปัน
ครับ
ถ้าคนแบ่งปันนี่คนไม่ไม่ใช่คนขี้เหนียว
ถึง
คนที่ใจกว้าง
ครับ
คนฉลาดบูก็ลองมาแล้วก็สำเร็จไง
ครับผม
ก็คงจะเหมือนกันนั่นแหละ
ครับ
ไม่ว่าผีว่าคนพูดง่ายจะตาย
ครับ
เราอย่าไปว่าเขา
ถึง ถึงมีอันนี้
พูดถูกใจนี่มีอะไรก็ให้หมด
คำหนึ่งเนาะ ครับ
ทำไมถูกใจ อย่าไป อย่าไปด่าเขาไม่ได้หรอก
ครับ ก็ถึงว่าก่อนจะเป็นผู้รับต้องเป็นผู้ให้นะปู่เนาะ
เป็นผู้ให้ก่อน ให้แล้วลองใจดู
ครับ
เราต้อง
แล้วเรา ปู่ตั้งศาลหรือยังคะ หรือว่า
ยัง
รอช่างอยู่
เตรียมอยู่
รอช่าง
ใช่ไหมคะ?
เตรียมอยู่
เขาเขาบอกจะเสร็จภายในเดือนนี้แหละ
อ๋อ
อืม ครับ
ก็เป็นคงจะเป็นมกราเนี่ยปลายปลาย
ค่ะ
ครับ
ทำก็ไม่นานก็วันเดียวก็เสร็จฐานแล้วก็ติดกระบงกระเบื้องเสร็จก็ไปสั่งสารมา ไปเมื่อวานก็ไปร้านสังฆทานไปถามเจว่าเจมี อ่าตายายไหมเราก็ไปดู เจออกไปดูเองก็ไปดูไอ้ไอ้คนขาย มันก็รู้จักจักกันกับตามซื้ออะไร มันจะมาดูตายายมีไหมเขาก็เอาไอ้เท่านี้มา อืมไม่เอา ต้องเอาใหญ่ๆพอไปดูอืมถูกใจอันนี้แหละจองไว้เลย
ครับ ครับ อ๋อ จองตากับยายไว้แล้ว
จอง
ครับ ยังไงก็
ชอบใจ
ครับ ก็เชื่อนะครับผมว่าถ้าปู่ท่านได้บ้านได้ที่ใหม่แล้วปู่ท่านอาจจะดลบันดาลให้
อ่า
ถูกอีกสักงวดนะครับท่านผู้ชมเนาะหรือไม่ก็หลายงวดนี่แหละครับ
ก็ไปเรื่อยๆนั่นแหละ
ครับ ถูกไปเรื่อยๆนะครับ
มัน ก็พึ่งพาใส่กันไป ไปจนกว่าจะเบื่อนั่นแหละ
ครับ ครับ
ได้มีเงินมีทอง อยากได้บ้านก็ได้บ้านได้รถก็ได้รถว่าไป เพราะว่า
ค่ะ
ครับ
เรายังวัยรุ่นอยู่
ครับ
กูก็มีแต่ให้นั่นแหละเพราะว่าทุกคนก็เดือดร้อน
ไป
ค่ะ
ครับ
ไม่ว่าบ้านไหนครอบครัวไหนเดือดร้อนมีแต่รายจ่ายทุกวัน
ครับ คือใครๆก็อยากได้อยากมีเนาะปู่เนาะ
ใช่ใช่ใครอยากได้ถามคำเดียว อยากได้อะไร อยากได้โน่นอยากได้นี่ คนไม่มีบ้านก็อันดับแรกคือรถพาหนะเนี่ยปัจจัยสี่ปัจจัยห้าต้องมีก่อน
ครับ ครับ
ถ้าไม่มีพวกนี้มันเดือดร้อนไม่จะไปทำงานทุกวันมันไม่ได้อยู่คงที่มันต้อง มีพาหนะไป
ครับ
ไม่เหมือนคนแต่ก่อนเขาเขาไม่ต้องใช้
ครับ
เขามีแค่ปัจจัยสี่เขาก็สบาย เขาไม่เดือดร้อนเลย
ครับ
แต่ทุกวันมันไม่ได้
ครับ
มันต้องทำงานแข่งเวลา
ใช่ ค่ะ
ครับ
แล้วก็ทำงานสู้ชีวิตสู้ทั้งข้าวเที่ยงยังไม่ได้กินเลยบางทีไปนู่นบ่ายสองบ่ายสามมันเวลามันเร่ง
ค่ะ
อือฮึ
มันไม่เสร็จงานบางทีขึ้นรถยังไม่มีปั๊มน้ำมันเลยบางทีน้ำมันจะหมดแล้วเร่งใหญ่
อือฮึ
บางทีตัวเองก็ปวดหนักปวดเบายังมีที่จอดเลยก็มีนี่
ค่ะ
กลายเป็น
ใช่ค่ะ
กลายเป็นตัวเองป่วยแล้วก็ไม่สบาย
อืม
ครับ
มีเยอะนะ
ครับ
เพราะมันมันจำเป็นจริงๆมันสิ่งคือจำเป็นของร่างกาย
ค่ะ
ครับ
นี่เห็นใจตรงนี้แหละผมมองแล้วโอ้โหไม่ธรรมดาไม่เหมือนเราอยู่บ้านเรา อยู่ใกล้ๆแล้ว ตอนไหนก็ได้
ครับ
ค่ะ
ถ้าไปหาหมอนี่หมอจะต้องถาม เป็นอะไรมาอะไรเขาเรียกว่า หมอเขาเรียกว่าอักเสบเนาะ
ค่ะ
แต่เราว่าว่าไม่ใช่ทำไมต้องไปฝืนต้องไปทนไว้ทำไมหมอว่า ก็บางครั้งมันต้องทน รถวิ่งยังไม่ถึงคิวมันไม่ได้จอด รถไม่มีปั๊มน้ำมันก็ไม่ได้จอด
ค่ะ
นี่คือสิ่งจำเป็นเราต้องอธิบายให้หมอฟัง
ครับ
ไอ้ที่ป่วยมากับสาเหตุตรงนี้ ใครจะไม่แย่งปล่อยแล้วมันปล่อยไม่ได้ไง
อืม ครับ อะ โอเคเนาะ ยังไงก็ได้มาแล้วแนวทางของปู่สูตร
ค่ะ
ว่า
คำนวณวันนี้ท้ายคลิปนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณปู่มากๆนะครับ ผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ใกล้ๆวันแล้วย่านบอกกลับบ้านง่าย
นะครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอกันไว้เลยนะครับสำหรับแนวทางของปู่ฤาษีเดินดงนะครับ สูตรคำนวณมี 91 41 21 แล้วก็
ไปเฮ็ดแซ่บ
71 นะครับ เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้
เขาบ่อยู่
วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
อยู่ไปหยัง
ต้องไปถาม
ไป
แนวทางประจำงวดวันที่
ว่าเฮ็ด
17 มกราคม
ก็ไปนี่ก็น้ำมันใส่
ไปต้มทอดค่ะ
2568 นะครับ
ทอดให้ต้ม
ยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภ
ถ้าบ่มีเวลาก็ น้ำมันใส่กระทะลงโหลดเดี๋ยว
เฮงๆปังๆ ทุกท่านนะครับ ผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ล้างก่อนเด้อ เดี๋ยวมันเข้ม